เล่าเรื่องผีก่อนนอน
เรื่องอย่าผิดคำสัญญาที่คำชะโนด คำชะโนด ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดอุดรธานี ที่ได้ชื่อว่าเป็นสถานที่เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกแห่งพญานาค ผู้คนมากมายเดินทางมากราบไหว้ ขอพร และแสวงหาความหวังจากป่าคำชะโนดอันลึกลับ แต่ในความศักดิ์สิทธิ์นั้นกลับมีเรื่องเล่าขานถึงประสบการณ์สุดสะพรึงกลัวที่ไม่อาจอธิบายได้ เรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากประสบการณ์ที่เล่าต่อกันมาในหมู่คนท้องถิ่น และผู้ที่เคยไปเยือนคำชะโนด ผสมผสานกับจินตนาการเพื่อให้ได้เรื่องราวที่เข้มข้นและน่าสะพรึงกลัว ผมชื่อตั้ม อายุ 32 ปี เป็นนักเขียนอิสระที่หลงใหลในเรื่องลี้ลับและตำนานท้องถิ่น ผมได้ยินเรื่องราวของคำชะโนดมานาน ทั้งเรื่องพญานาคที่ปกปักรักษา และเหตุการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นกับผู้มาเยือน ปี 2566 ผมตัดสินใจเดินทางไปคำชะโนดเพื่อเก็บข้อมูลสำหรับหนังสือเล่มใหม่ ผมชวนนุชเพื่อนสนิทที่เป็นช่างภาพอิสระ และลุงประหยัด คนขับรถตู้ที่รู้จักกันในหมู่บ้านให้ด้วย ลุงประหยัดเล่าให้ฟังว่า เขาเคยขับรถพาคนไปคำชะโนดหลายครั้ง และทุกครั้งจะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเสมอ ถ้าไปคำชะโนดต้องตั้งใจดีๆนะหนุ่ม ลุงประหยัดพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังขณะขับรถตู้เก่าๆผ่านถนนลูกรัง ที่นั่นไม่ใช่แค่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มันมีอะไรที่เรามองไม่เห็นเยอะแยะ ผมยิ้มและพยักหน้า แต่ในใจคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าขานเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว นุชที่นั่งข้างๆ ผมกำลังเช็คกล้องถ่ายรูป เธอตื่นเต้นที่จะได้ถ่ายภาพป่าคำชะโนดที่ได้ชื่อว่าเป็นเกาะลอยน้ำลึกลับ เมื่อถึงคำชะโนด บรรยากาศรอบๆรู้สึกแปลกประหลาดทันทีที่ลงจากรถ อากาศเย็นเยือกทั้งที่เป็นหน้าร้อน แสงแดดส่องหลอดผ่านต้นไม้ใหญ่ในป่าคำชะโนดทำให้เกิดเงามืดประหลาดบนพื้น ผมรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจ้องมองจากที่ไกลๆ แต่เมื่อหันไปมองก็ไม่พบอะไร หลังจากกราบไหว้ที่ศาลพ่อปู่ศรีสุทโธและย่าศรีปทุมมา ผมและนุชตัดสินใจเดินสำรวจรอบๆป่าคำชะโนด ลุงประหยัดเลือกที่จะรออยู่ที่รถ โดยบอกว่าลุงไม่ชอบเดินเข้าไปลึกๆ มันรู้สึกไม่ดี ผมและนุชจึงเดินไปตามทางเดินไม้ที่ทอดยาวเข้าไปในป่า ทางเดินนี้แคบและลื่นจากความชื้น ต้นไม้รอบๆ เป็นต้นชะโนดที่มีรากยื่นออกมาคล้ายงูขดตัว ทำให้บรรยากาศดูน่าขนลุก ขณะที่เรากำลังถ่ายรูปอยู่นั้น นุชหยุดชะงัก เธอหันมาถามผมด้วยสีหน้าตื่นตระหนก ตั้ม ได้ยินอะไรหรือเปล่า ผมเงี่ยหูฟัง แต่ได้ยินเพียงเสียงลมพัดผ่านใบไม้ ได้ยินอะไรล่ะ เหมือนมีคนกระซิบ นุชตอบ เสียงสั่นเล็กน้อย เหมือนเรียกชื่อฉัน นุช นุช ผมหัวเราะกลบเกลื่อน คงเป็นลมพัดใบไม้ละมั้ง อย่าคิดมาก แต่ในใจผมเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เพราะผมเองก็รู้สึกเหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวในพุ่มไม้ข้างทาง เรายังคงเดินต่อไปจนถึงบริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นจุดที่ผู้คนเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของพญานาค ผมสังเกตเห็นเงาสะท้อนในน้ำที่ดูเหมือนเงาคน แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นกลับไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น นุชที่กำลังก้มถ่ายรูปน้ำในบ่อก็ชะงัก เธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเทา ตั้ม กล้องฉันจับภาพอะไรแปลกๆ ได้ ผมมองไปที่หน้าจอกล้องของเธอ ภาพที่ปรากฏคือเงาคล้ายร่างคนยืนอยู่ข้างบ่อน้ำ แต่ในความเป็นจริง ตรงนั้นไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น ผมพยายามหาเหตุผลว่าอาจเป็นเงาของต้นไม้หรืออะไรสักอย่าง แต่ลึกๆ ในใจ ผมเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เมื่อพระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า ผมและนุชตัดสินใจกลับไปที่รถ แต่ลุงประหยัดดูมีสีหน้าเคร่งเครียด เขาเล่าว่าเมื่อตอนที่เราอยู่ในป่า เขาได้ยินเสียงเหมือนคนเคาะกระจกรถตู้ แต่เมื่อหันไปดูกลับไม่มีใคร มันไม่ใช่ครั้งแรกที่ลุงเจอแบบนี้ ลุงประหยัดพูด ที่นี่มีอะไรที่ไม่ใช่คนเยอะแยะ หนุ่มๆ ระวังตัวด้วย คืนนั้นเราไม่มีที่พักในตัวเมืองอุดรธานี จึงตัดสินใจพักที่เกสต์เฮาส์เล็กๆ ใกล้คำชะโนด เกสต์เฮาส์นี้ดูเก่าและเงียบสงัด เจ้าของเป็นหญิงชราที่พูดน้อย และมีสีหน้าเหมือนกำลังซ่อนอะไรบางอย่าง เธอเตือนเราว่า อย่าออกไปเดินเล่นตอนกลางคืนนะ ที่นี่มันไม่เหมือนที่อื่น ผมพยายามนอนในห้องพักเล็กๆ ที่มีกลิ่นอับชื้น แต่ไม่ว่าจะพยายามหลับตาแค่ไหน ผมก็รู้สึกเหมือนมีคนเดินไปมาอยู่รอบเตียง เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังขึ้นเป็นจังหวะ ตึก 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 ผมลืมตาขึ้น แต่ไม่เห็นอะไรในความมืด สิ่งที่ทำให้ผมใจสั่น คือกลิ่นคาวเลือดจางๆ ที่ลอยมาในอากาศ ผมตัดสินใจลุกขึ้นไปเคาะประตูห้องนุช เธอเปิดประตูด้วยสีหน้าซีดเผือด ตั้ม ฉันฝันร้าย เห็นผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ที่ปลายเตียง เธอเรียกชื่อฉันซ้ำๆ ฝันร้ายหรือเปล่า ผมถาม แต่ในใจผมรู้ว่าไม่ใช่แค่ฝัน เช้าวันต่อมา ผมตัดสินใจคุยกับเจ้าของเกสต์เฮาส์เพื่อถามเกี่ยวกับเรื่องแปลกๆ ที่เกิดขึ้น หญิงชราถอนหายใจ ก่อนเล่าให้ฟังว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อจันมาที่คำชะโนดเพื่อขอพรให้ร่ำรวย เธอสัญญากับพ่อปู่ศรีสุทโธว่าจะถวายของบางอย่างหากสมหวัง แต่เมื่อเธอได้สมปรารถนา เธอกลับผิดสัญญา ไม่ยอมกลับมาถวายของตามที่สัญญาไว้ ไม่นานหลังจากนั้น เธอก็หายตัวไปอย่างลึกลับในป่าคำชะโนด ชาวบ้านเชื่อว่า เธอถูกพญานาคลงโทษ และวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ในป่านี้ บางครั้งคนที่มาที่นี่แล้วทำอะไรไม่เคารพสถานที่ มักจะเจอเรื่องแปลกๆ หญิงชราพูด ถ้าพวกเจ้าเจออะไรแปลกๆ ให้รีบขอขมา อย่าท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็น ผมและนุชเริ่มรู้สึกว่าการมาเยือนคำชะโนดครั้งนี้อาจไม่ใช่การเก็บข้อมูลธรรมดา เราตัดสินใจกลับเข้าไปในป่าคำชะโนดอีกครั้ง เพื่อขอขมาและถวายเครื่องเซ่นตามคำแนะนำของหญิงชรา แต่ระหว่างที่กำลังจุดธูปอยู่นั้น ผมเห็นเงาคล้ายผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ไกลๆ ตรงพุ่มไม้ เธอจ้องมาเราด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า ก่อนที่ร่างของเธอจะค่อยๆ จางหายไป คืนสุดท้ายที่คำชะโนด ผมตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงร้องไห้ดังจากด้านนอกเกสต์เฮาส์ ผมมองออกไปทางหน้าต่าง และเห็นเงาคล้ายผู้หญิงยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เธอสวมชุดสีขาวและผมยาวปกคลุมใบหน้า เสียงร้องไห้ของเธอดังก้องในหัวผม ราวกับมันดังมาจากทุกทิศทาง ผมตัดสินใจปลุกนุชและลุงประหยัดเพื่อบอกสิ่งที่เห็น แต่เมื่อเราออกไปดู เงาคนนั้นหายไปแล้ว เหลือเพียงรอยเท้าบนพื้นดินเปียกที่นำไปสู่ป่าคำชะโนด ผมรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง และในขณะนั้นเอง ผมได้ยินเสียงกระซิบชัดเจนข้างหู อย่าผิดสัญญา เช้าวันรุ่งขึ้น เราเก็บข้าวของและออกจากคำชะโนดโดยไม่รอให้ถึงเที่ยง ระหว่างทางกลับ ลุงประหยัดเล่าว่า เขาเคยได้ยินเรื่องของจันจากคนเก่าแก่ในหมู่บ้าน บางคนเชื่อว่า เธอไม่ได้ตาย แต่ถูกพญานาคจองจำไว้ในมิติอื่น และวิญญาณของเธอยังคงออกมาปรากฏตัวเพื่อเตือนผู้คนให้เคารพคำสัญญา เมื่อกลับถึงกรุงเทพ ผมเริ่มเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับคำชะโนด แต่ทุกครั้งที่เขียนถึงเหตุการณ์ในคืนนั้น ผมรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจ้องมองจากด้านหลัง นุชเองก็บอกว่า เธอยังคงฝันถึงผู้หญิงผมยาวที่ยืนอยู่ที่ปลายเตียงอยู่บ่อยๆ ส่วนกล้องของเธอที่ถ่ายภาพเงาคนในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ภาพนั้นหายไปจากเมมโมรี่การ์ดอย่างลึกลับ ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเจอในคำชะโนดคืออะไรกันแน่ เป็นวิญญาณของจันที่ยังคงวนเวียนอยู่ หรือเป็นสิ่งที่พญานาคส่งมาเพื่อเตือนเรา แต่สิ่งหนึ่งที่ผมแน่ใจคือ คำชะโนดไม่ใช่สถานที่สำหรับคนที่ไม่เคารพในความศักดิ์สิทธิ์ และบางครั้งสิ่งที่เรามองไม่เห็นอาจมีพลังมากกว่าที่เราคิด